ต้องแคปชั่นหวานอยากกินอีกแล้วตอนนี้ ใช่มัมพลอยเฌอมาลย์หรือเปล่านาล่าสุดหนุ่มโต้งทูพีได้พามัมพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์แฟนสาวคนสวยได้ไปเที่ยวที่ภูเก็ตจังหวัดบ้านเกิดของหนุ่มโต้งทูพีซึ่งงานนี้ทั้งมัมพลอยและหนุ่มโต้งก็ดูมีความสุขอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะได้ไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนสองต่อสองซึ่งทำเอางานนี้แฟนคลับถึงกับฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะชุดของมัมพลอยดูเห็นหน้าอกหน้าใจอย่างชัดเจนและดูเซ็กซี่มากๆ ไม่แปลกเลยที่หนุ่มโต้งทูพีจะทั้งรักทั้งหลงขนาดนี้ เพราะนอกจากจะหุ่นดีก็ยังมีรอยยิ้มที่น่าประทับใจนั่นเอง ซึ่งหนุ่มโต้งเองก็ได้โพสต์บรรยากาศการดินเนอร์ในวันนี้ที่ดูหวานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามากินของคาวหรือกินของหวานกันแน่ ถึงทำเอาเบาหวานขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มโต้งก็ให้แคปชั่นกับคลิปวิดีโอนี้ Great food Great wine and super great time อร่อยทุกๆอย่างเลยจริงๆครับ อยากกินอีกแล้วตอนนี้ พร้อมแท็กมัมพลอยเฌอมาลย์แหมแหมแหมหนุ่มโต้งขาอยากกินอะไรกันแน่คะไวน์อาหารหรือมัมพลอย หวานจริงๆ นี่แค่แคปชั่นนะคะ ยังหวานขนาดนี้ นึกไม่ออกเลยถ้าอยู่กันสองต่อสองจะหวานกันขนาดไหน แฟนคลับก็กรี๊ดกราดกันไม่หยุดแล้วล่ะค่ะ ขอให้หนุ่มโต้งและมัมพลอยได้มีข่าวดีกันสักที เพราะแอบเชียร์มาหลายครั้งแล้วก็หวังว่าหนุ่มโต้งและมัมพลอยจะเป็นคู่ของกันและกันและมีข่าวดีให้แฟนคลับได้กรี๊ดกราด แต่ตอนนี้ก็เข้าใจหนุ่มโต้งค่ะ เพราะต้องทำงานอย่างหนัก และต้องทำคอนเสิร์ตมากมาย ฉะนั้นก็คงจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมถูกต้องไหมคะ โดยเฉพาะปีใหม่แบบนี้ก็ต้องมีงานเยอะเป็นพิเศษ เพราะต้องมีงานเขาน์ดาวน์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นรอเวลาที่เหมาะสมมีข่าวดีและพามัมพลอยไปเดทบ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณหนุ่มโต้งทูพีและมัมพลอยเฌอมาลย์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ